ให้เมากว่านี้ก่อน
ลินเลยครับลินเลยครับ
อ๋อ เอ้ยมันต้องดกด้วย เอาพอประมาณ
มานู่นแล้ว
เจ๊คนนี้ชื่ออึ่งเป็นอสม.ดีเด่น3สมัยซ้อนของบ้านโคกมะขามเท่า วันนี้เจ๊มีภารกิจสำรวจข้อมูลลูกบ้านด้วย7คำถาม7คำถามเท่านั้นล่ะค่ะเจ๊จะฟันธงได้ทันทีว่าแต่ละคนเสี่ยงติดเหล้าแค่ไหน และที่นี่แหละปักหมุดเป้าหมายการเก็บข้อมูลของเจ๊เขาล่ะค่ะ
แต่หัววันเลยนะจ๊ะพี่บุญ
คนนี้ชื่อพี่บุญลูกบ้านรุ่นใหญ่ใจนิ่งชนกันแบบไม่หลับไม่นอน ส่วนคนนี้ชื่อละมุด หลานรักของเจ๊อึ่งเขาล่ะค่ะ
แล้วพี่บุญน่ะพอจะมีเวลาให้ฉันสักประเดี๋ยวไหมจ๊ะ
อ่ะมีอะไรก็ว่ามา
ดีเลยมา ฉันอยากจะให้พี่บุญเนี่ยช่วยทำแบบสอบถามให้หน่อยอะจ๊ะมีแค่7ข้อ แป๊บเดียวเองนะพี่บุญนะ
อ่ะก็ได้
นะ ข้อที่1พี่บุญลองนึกดูนะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาที่พี่กินเหล้าอ่ะไม่ว่าจะเป็นเบียร์สาโทสาเกเหล้าขาวเสี่ยงชุนหรือว่ายาดอง อะไรที่มันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ในนั้นน่ะ พี่เคยดื่มใช่ไหมจ๊ะ
เคย แหมแต่ไกลๆเขาก็ดื่มกันทั้งนั้นแหละ
เคย ข้อที่2นะพี่บุญลองนึกย้อนกลับไป3 เดือนที่ผ่านมา พี่บุญน่ะดื่มบ่อยแค่ไหนอะจ๊ะ
เอ็งถามข้าอย่างนี้อ่ะ อีเขียดมิวสิก
สุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจันทร์ลาละสุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจันทร์ลา
ทุกสัปดาห์
ธรรมดา
ข้อที่3นะ พี่บุญลองนึกย้อนกลับมาเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมา พี่บุญน่ะเปรี้ยวปากอยากดื่มบ้างไหมจ๊ะ
อ๋อ อยากดื่มทุกวันจัง แต่ตังค์มันไม่ค่อยมี
เกือบทุกวัน <laughs> ข้อที่ 4นะ เวลาที่พี่บุญดื่มมันมีผลต่อสุขภาพหรือว่าทะเลาะกับคนในครอบครัวหรือว่า ไปทะเลาะกับคนอื่นจนมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล หรือว่าแบบ ไปติดเงินค่าเหล้าเขาอะ อะไรประมาณเนี้ยมีไหมจ๊ะ น่าพี่บุญ มีอะไรเนี่ยก็เล่าให้ฉันฟังได้นะ ฉันจะไม่ไปบอกใครหรอกจ้ะฉันสัญญา
หมอที่อนามัยเขาก็บอกว่าค่าตับข้านะมันไม่ดี เมียข้านะมันก็ด่าข้าทุกวันเลยเวลากินเหล้าเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้นะ ข้าก็ติดค่าเหล้าเขาอยู่เหมือนกัน ไอ้มีปากมีเสียงกัน ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรข้าจำไม่ได้
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่บุญ พี่บุญจ๊ะ3 เดือนที่ผ่านมา พี่เคยดื่มจนไปทำงานไม่ได้หรือว่าไปทำอะไรต่อไม่ได้เนี่ยมีบ้างไหมจ๊ะ
ชีวิตข้ามันก็เหมือนกับเพลงโปรดที่ข้าชอบนั่นแหละ
เคยมีคนที่บ้านเตือนพี่ไหมว่าอยากให้ดื่มน้อยลงอะจ๊ะ
เมียข้านะบอกให้เลิกทุกวันแหละ เมื่อวานมันก็ยังบอกอยู่เลย
เคยในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา พี่บุญเคยอยากเลิกเหล้าหรือว่าดื่มเหล้าให้น้อยลงแต่ว่าทำไม่สำเร็จบ้างไหมจ๊ะ
เคยลองมาเหมือนกัน แต่ไม่เกินอาทิตย์อะ ใจมันสั่นหงุดหงิด ทำงานก็ไม่ได้ ก็เลยกลับมาลองดูอีก
แล้วพี่บุญจำได้ไหมจ๊ะว่าที่อยากเลิกดื่มเนี่ยมันนานหรือยัง
โอ้ย เรื่องมันตั้งหลายปีแล้วใครจะไปจำได้
เคยก่อน3 เดือนที่ผ่านมา พี่บุญเห็นไหมล่ะ ว่าเหล้าเนี่ยมันทำลายสุขภาพพี่บุญมากแค่ไหน เมียพี่เนี่ยเขาก็คงเป็นห่วงพี่นั่นแหละ ว่าพี่บุญทำงานมาเนี่ย ได้เงินมามันก็เอามาลงที่นี่หมดเนี่ย เนี่ย
ข้าก็ว่างั้นแหละ
นั้นต่อไปนี้นะวันศุกร์พี่ก็เลิกเมาวันเสาร์นอนวันอาทิตย์พักผ่อนวันจันทร์ก็ไปทำงานดีไหมจ๊ะพี่
เออมันก็ดีนี่หว่า
ถ้าพี่อยากจะเลิกเหล้า เดี๋ยวฉันพาพี่อะไปพบกับคุณหมอให้คุณหมอเขาแนะนำ ว่าเผื่อพี่เนี่ยจะเลิกเหล้าได้ สนใจไหมจ๊ะ
เออก็น่าสน ต้องลองดูสักตั้ง ลึกๆแล้วอ่ะข้าก็อยากเลิกเหล้าเหมือนกัน ไม่เอามันละ
โอ้โห เยี่ยมมากค่ะตบมือให้
แต่ภารกิจของเจ๊ยังไม่หมดแค่นี้ แบบสอบถามนี้ยังสามารถใช้กับลูกบ้านคนอื่นๆอย่างละมุด ถึงแม้จะเพิ่งเข้าสู่วงการนักดื่มแต่ถ้าเก็บข้อมูลจาก7คำถามนี้ได้เร็วเท่าไหร่จะส่งผลต่อการหยุดพฤติกรรมเสี่ยงในการดื่มได้เร็วขึ้นเท่านั้น
ละมุด
<laughs>
<laughs> เหล้าเบียร์น่ะมันดีต่อใจแต่พอเมาทีไรมันบรรลัยทุกทีนะลูก
อื ม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะป้า
เอ้ย แต่ว่าเองน่ะก็ลองแล้วรู้แล้ว ถ้าเองรักตัวเองอะนะ เองก็ต้องไม่ไปคืนเคงกับสุราสิลูก
เจี๊ย
เอ้ย
บ
ถ้าอย่างนั้น เองอ่ะ ก็ต้องไม่ให้เหล้าเนี่ยมาจูงจมูกเพราะว่าเองน่ะก็ไม่ใช่
พอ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 ป้า ไม่กินแล้ว ผมไม่กินแล้ว
สัญญา
สัญญาครับ
มองหน้า เหล้ามันไม่ดี
ครับผม
และถ้าอสม.ใช้7คำถามและทำตามแบบเจ๊อึ่ง คิดดูสิคะภารกิจนี้จะช่วยให้ลูกบ้านที่มีความเสี่ยงในการดื่มเหล้า อย่างน้อยก็จะได้เข้าสู่แนวทางการปรับพฤติกรรมความเสี่ยงและเข้าสู่การบำบัดรักษาได้อย่างถูกต้อง และถ้าลูกบ้านลดละเลิกเหล้าได้มากเท่าไหร่ย่อมส่งผลให้ชุมชนอยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น จริงไหมล่ะคะอสม.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสามารถโหลดแอปพลิเคชัน 1B6 เพื่อใช้ประเมินลูกบ้านว่ามีความเสี่ยงในการดื่มเหล้าแค่ไหน และประชาชนทั่วไปก็สามารถประเมินตัวเองได้ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ติดเหล้ายัง .com ค่ะ